ครับสวัสดีทุกท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องเหมยลี่สล็อตนะคะ วันนี้เหมยลี่ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมขุมทรัพย์แห่งแอสแท็กนะจ๊ะหรือว่าเกมสาวถ้ำพีจีนั่นเองนะคะตำนานที่สุดของตำนานเลยก็ว่าได้นะสาวถ้ำพีจีปังๆนะทุกคน วันนี้พกทุนมาไม่ถึง100 บาทนะ ก็ขอเล่นที่ bet 2 บาทแล้วกันนะ bet ต่ำๆนะ เราจะปั้น 60 บาทเนี่ย ให้แบบพุ่งทะยานไปได้ยังไงนะ มาดูคลิปนี้กันเลยนะคะ ทุกคน แต่ก่อนจะรับชมคลิปใครไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เหมยลี่สล็อตนะ ไปกดก่อนเด้อทุกคนนะไปกดติดตามกันด้วยเด้อไปทุน60จะไหวบ่ไหวเด้สู้ไปเลยละกันนะคะ3 2 6เอาหมดตูดกันเลยนะ หมดตัวหมดใจกันเลยนะคะ กับ bet 2 บาทนะจ๊ะ ทุน60นะจ๊ะ ก็แตกให้กันหน่อยก็ได้ไหม สาวถ้ำสาวใจนะคะ นาเกลือ สาวนาเกลือนะบางคนเรียกเนาะไม่ใช่เรียกสาวถ้ำนะเรียกสาวนาเกลือก็สรรหาชื่อตั้งให้มันเหมือนกันนะทุกคนนะแต่ละคน หัวจะปวด มันก็นาเกลือจริงๆแหละช่วงนี้ก็แนะนำให้แบบเลี่ยงได้เลี่ยง เลี่ยงได้เลี่ยง สาวถ้ำนี้ ทำเราเจ็บหลายบาทอยู่เด้อ ทำเจ็บหลายบาทอยู่เด้อว่าซ่าน39 บาทนะจะรอดไม่รอดไม่รู้เราวันนี้ สวย เฮ้ยวายมาขนาดนี้มันต้อง เฮ้ย เคมาทีเดียวครับ แตกกันตุ้มๆตั้มๆแล้วครับ งานเลยแตกกันตุ้มๆตั้มๆละสู600 กว่าบาทปังๆน่างงมากนึกว่าจะสู่คิดในวันที่ดีกันซะแล้วนะเหลือไม่ถึง50 บาทเมื่อกี้ โอเคขอบคุณนะขอบคุณเคมากที่มาช่วยชีวิตเรานะคะวันนี้ พอก่อนไป2 บาทเงียบไปเลยไปเลย10 บาทพุ่งทะยานเลยค่ะ ไหลไปเลยแม่ ที่สุดของที่สุดขอตัวเพลงหน่อยได้ไหม แตกน้อยแต่แตกนะนะคะสโลแกนประจำช่อง หัวจะปวด ก็คือต้องมานั่งลุ้นมาทุกวันเนี่ยทุกคนว่าแบบมันจะแจกหรือเปล่าวะวันนี้ แล้วกูคลิปเป็น2 3 4 50 คลิปทุกคน เอ้ยเหนื่อยเสียงก็แทบจะไม่มีทุกคนสเต็ปซิลต้องเข้าแล้วนะสปอนเซอร์สเต็ปซิลเข้าด่วนๆเลยไม่ไหวแล้ว เคจ๋าโอเคสวยงามเคมา เคมาแรงจริงช่วงนี้ เคมาแรงจริง คูณ5มา แตกนอกอุ่นใจนะคะแตกในอุ่นจังเด้อ เมื่อไหร่จะแตกในสักทีล่ะเหรอ free game ไม่เข้าสักทีเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะ free game อาจจะเข้าตอน bet เราแบบบ่มๆก็ได้นะ มา50ครั้ง50ครั้ง50 บาทไป ทุนเรายังพอมีนะคะก็ปรับ bet ไปเลย ถ้าคุณยังพอมีก็วัดใจกันไปเลยนะคะเพราะว่าเผื่อนะทุกคนนี่พูดตรงๆว่าถ้าเราเวลาเพิ่ม bet เนาะแบบเปอร์เซ็นต์แตกมันก็มามันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ว่า มันก็แบบว่า แบบเหมือนเฉลี่ยความเสี่ยงอะแต่ว่าเรายิ่ง bet สูงอะการแตกครั้งหนึ่งมันก็ยิ่งแพงอะถูกปะ แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะทุกคนและการเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยมันต้องยอมรับความเสี่ยงอะ มาจริงปะ ว้าย มาเฉยละ bet แพงด้วยอะคุ้มไม่คุ้มงานนี้ คุ้มบ่คุ้มอะคูณ4ขอตัวคูณแบบยาวๆเหอะแตกน้อยไม่เป็นไรแต่ขอตัวคูณแบบบ่มๆนะ ท้ายเกมอาจจะแบบเจอดีได้ ของแพงมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกคน ใจสู้หรือเปล่าโอ้โหดอกสีฟ้าทำไมมาทุกแถวแต่อยู่เป็นแถวแรกวะกูงงมาก เฮ้ย ยักษ์แดงโอ้ my god เฮ้ยยักษ์แดงไหลเฉยเมื่อกี้ เป็นไปได้ อย่างคุ้มเลยว่ะ bet 50เอาเรื่องกระเบื้องแตกกันเลยนะคะ ไปต่อ เงียบเลยแตกทีเดียวแล้วก็เงียบเลยสมควรมันจะเงียบเลยทุกคนมันก็แตกเยอะอยู่นะเมื่อกี้ หลังๆมาก็คือตุกไปเลยมาเล่นกันเลย ตกนรกอเวจี300,000 ล้านภพ300,000 ล้านชาตินะคะ ไม่แตกนี่ตกนรกอเวจี300,000 ล้านภพ300,000 ล้านชาติไปเลยนะสาวถ้ำนะ แต่เดี๋ยวนี้มันแช่งไม่ได้เพราะว่ามันดีกับเราไงมันแตกหนักอยู่ไปเพิ่ม bet เลย มาอย่างนี้ก็ต้องเพิ่ม bet แบบยาวๆ ตกนรกอเวจี300,000 ล้านภพ300,000 ล้านชาติ เข้าแล้วจ้า free game เข้าอีกแล้วจ้า free game ถ้ารอบนี้แตกอีกก็เอาเรื่องอยู่นะ มันจะแจกอยู่ไหมอะก็เมื่อกี้มันแจกไปแล้วอะ ไม่มาเลย น้อยนะ ได้ เสียดายไม่ใช่ตัวแพง ยักษ์ส้มไม่มาเลยทุกคน คลิปนี้ยักษ์ส้มไม่มาเลยว่ะ ดอกนี้ 3,100 ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ ว้าว ยักษ์เขียวลูกรักจริงๆนะคะตำนานยักษ์เขียวลูกรักได้กลับมาแล้วนะคะดอกเดียวเจอไปเลย 23,000รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคนนะใช้วิจารณญาณจักรยานเอเวอริยานอะเอามาให้หมดเลยทุกคนวันนี้ โอเค สวยสวยงาม เมื่อกี้ bet 50ได้มา 10,000 bet 100ก็ได้มา 20,000ก็สมเหตุสมผลอยู่นะ พอละวันนี้หมด5รอบนี้ก็พอก่อนแล้วนะถ้าเล่นต่อไปอาจจะเสียเพิ่มนะ เพราะมันแจกไปแล้วมันก็จะเสียแล้วมันจะเริ่มเสียละ ก็ใครไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมยลี่สล็อตนะอย่าลืมนะหรือว่าใครอยากติดต่อสอบถามด้านไหนก็สามารถคลิกลิงก์ได้เลยนะคะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะทุกคนนะ โอเควันนี้นะคะก็ขอตัวลากันก่อนนะก็ยังไงก็ฝากกลุ่ม Lucky Time กันด้วยนะคะกดลิงก์เข้ามาเลยนะมาสอบถามอะไรกันได้นะทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะเจอกันเด้อปังๆเด้อทุกคน